จากโจทย์ข้อที่ 1 นะคะจำนวนในข้อใดเท่ากับลบ5ยกกำลัง4ส่วน5เราจะนำจำนวนนี้ไปจัดรูปใหม่นะคะ วงเล็บอีกชั้นนะคะ จากนั้นเราจะนำยกกำลัง4ตัวนี้ เข้ามาคูณ เข้ามายกกำลัง ตัว5ข้างในนะคะ ก็จะกลายเป็น5ยกกำลัง4วงเล็บด้วย1ส่วน5จากนั้นนะคะก็นำ1ส่วน5ยกกำลัง1ส่วน5คูณเข้าไปข้างในอีกทีค่ะ กลายเป็น5ยกกำลัง4ส่วน5แบบนี้นะคะ จากนั้น เราจะแปลง5ตัวนี้ อีกชั้นค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ไป จากข้อดังกล่าวเราจะได้คำตอบเป็นข้อที่ 4 นะคะ โดยการจัดรูปของลบ5ยกกำลัง4ส่วน5ค่ะ